สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็มีแบ่งปันข่าวเกี่ยวกับดร.คิมนั่นเองซึ่งเพิ่งจะเสนอนะคะเปิดอภิปรายด่วนนะเกี่ยวกับการจ้างทนายความนะคะเพื่อนหรือที่ปรึกษากฎหมายนะคะรวมถึงนะเกี่ยวกับงบประมาณในการจ้างที่ปรึกษานะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อเสนอนี้กันค่ะว่าเขานะเปิดเร่งด่วนแบบนี้นะเพื่ออะไรมัน ช่วยเหลืออะไรกับนะชุมชนนั่นเองไปดูการวิเคราะห์ของชุมชนด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะก็มีข้อเสนอนอกจากข้อเสนอนี้แล้วนะคะก็เร็วๆนี้ค่ะเราเตรียมติดตามนะคะเพราะเราจะมี2แพลตฟอร์มนี้เปิดนะในบล็อกเชนของ Luna Classic นั่นก็คือแพลตฟอร์มแรกนะคะดิฉันก็แบ่งปันออกบ่อยนะคะนั่นก็คือแพลตฟอร์ม DEX ค่ะตอนนี้ค่ะนะทีมนักพัฒนาอิสระนะคะเขาก็ทวิตว่าแพลตฟอร์มเขาจะเป็นแพลตฟอร์มแรกนะคะเข้ามาช่วยพอนะช่วยเผา Luna Classic และก็นี่คือนะคะ Luna Classic กำลังจะเกิดขึ้นจากแพลตฟอร์มของเขานะคะเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูค่ะเพราะเขาบอกว่าเขาจะเผาทุกธุรกรรมนั่นเองและดึงความสนใจนักลงทุนค่ะว่าอย่าไปเครียดอย่าไปวิตกกังวลกับข่าวช่วงนี้นะคะเพราะแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยแหละนะจะมาช่วยสร้างเผานั่นเองเดี๋ยวเราไปดูนะคะนอกจากนี้ค่ะก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกมนะคะแพลตฟอร์มเกมกำลังที่จะเปิดแล้วเช่นเดียวกันค่ะใน Q ที่ 2 ในเดือนหน้านะคะเพื่อนตอนนี้ก็มีการทวิตทดสอบระบบและก็มีการประชุมกันค่ะนะในส่วนของผู้นำของ Luna Classic ค่ะหรือแกนนำต่างๆหรือ node ต่างๆค่ะเขาก็มีการพูดคุยและเขาก็แบ่งปันกันกำหนดประชุมเกี่ยวกับนะแพลตฟอร์มเกมที่กำลังจะเตรียมตัวเปิดเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะนอกจากนี้เราจะไปติดตามชุมชนกับสถานการณ์ตอนนี้ค่ะที่มีการเปิดอภิปรายด่วนนะคะในเรื่องของข้อเสนอที่ปรึกษาค่ะและก็สถานการณ์ของ Luna Classic ตอนนี้ชุมชนมองอย่างไรนะคะ วันนี้ดิฉันก็นำนะเพียงบางส่วนของชุมชนเท่านั้นนะคะเพราะเท่าที่สังเกตส่วนใหญ่ชุมชนก็ นะก็คือ รีทวิตเกี่ยวกับนะข้อเสนอด่วนของดร.คิมค่ะและส่วนหนึ่งก็นะก็คือผู้ติดตามเรื่องโปรเจกต์นะคะ Luna AI นั่นเองนะคะเพราะส่วนหนึ่งค่ะชุมชนก็ตื่นเต้นกับนะคะ AI ที่กำลังมาในอนาคตนะคะฉะนั้นก็ต้องรอดูค่ะนะว่าจะมาหรือไม่ในปีนี้นะคะนี่ก็คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารนะคะคลิปนี้ต้องบอกก่อนนะคะไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะสิ่งสำคัญเพื่อนๆอย่าลืม3ข้อนี้เสมอคือความรู้บริหารเงินค่ะและติดตามข่าวสารค่ะโดยเฉพาะเราเป็นนักลงทุนสายถือนะคะต้องติดตามโปรเจกต์นะคะว่า Luna Classic โปรเจกต์มันจะเดินหรือไม่อย่างข่าวที่มีเรื่องของโดคอนเราจะต้องตามค่ะเพื่ออะไรเอามาวางแผนสถานการณ์นั่นเองว่า อนาคตลูน่าจะเป็นยังไงเราจะได้วางแผนได้ถูกนะคะเพื่อนนะนี่คือข่าวสารที่ดิฉันนำมาแบ่งปันนะคะเราไปดูสภาพตลาดเล็กน้อยค่ะวันนี้ตลาดก็ค่อนข้างแดงนะเพื่อนก็เนื่องจากมีข่าวร้ายหลายเรื่องเข้ามานั่นเองก็ทำให้บิตคอยก็ถูกทุบลงไปและตอนนี้บิตคอยก็น่าจะนะพักตัวอยู่ที่ 27,000 นะคะก็ ทั้งวันค่ะในวันนี้และตั้งแต่วันนะตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะก็พักอยู่ที่ 27,000 ตลอดทั้งวันค่ะตอนนี้บางเหรียญก็เริ่มบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะส่วนของเหรียญของ Luna Classic ตอนนี้บวกอยู่ที่ 3.8% ค่ะทำไมบวกขึ้นนะ ลูน่าพุ่งขึ้นสวนกระแสค่ะนะน่าจะมาจากการซื้อเหรียญของปลาวาฬค่ะเนื่องจากนะคะ เด็กค่ะเขาก็มีการประกาศนั่นเองว่ามีการเผาเหรียญ Luna Classic ด้วยนะคะเพื่อนจะเป็นของกลุ่มเขาหรือไม่นะคะที่ทำให้ราคาพุ่งขึ้นไปนะคะหรือนะอาจจะมีการเข้าเก็บของช่วงที่ย่อก็ได้นะคะได้2อย่างนะคะเพราะลักษณะมันเหมือนกับการซื้อนะคะเพื่อนขึ้นไปนั่นเองนะคะนี่ก็คือสถานการณ์ Luna Classic ค่ะแรงอยู่ที่62ราคาอยู่ณตอนนี้อยู่127นะคะ127ก็คือ3ตัวท้ายนะคะเพื่อนนะถ้าเกิดเสียงไม่ชัดต้องขออภัยนะคะเพื่อนบางทีไม่ได้ดูไมค์เลยนะคะ volume การซื้อขายช่วง24ชั่วโมงไม่เยอะนะคะ70กว่าเองนะคะช่วงนี้ก็ volume น้อยค่ะเม็ดเงินอยู่ที่ 751.44 ล้านนะคะฉะนั้นค่ะช่วงนี้เริ่มเบาบาง แรงซื้อแล้วนะคะเพื่อนเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะคะถ้าแรงซื้อนะคะเริ่มหายไปนะกลุ่มเทรดนะคะ รายย่อยนะคะเริ่มออกจากตลาดไปนะคะดิฉันเชื่อว่านั่นแหละจะเป็นจังหวะที่อนาคตค่ะ Luna Classic จะวิ่งนะคะนะเท่าที่ดูสังเกตพฤติกรรมนะถ้านักลงทุนเริ่มออกจากตลาดไปเยอะแล้วนักลงทุนเริ่มเบื่อมันมักจะสวนตลาดนะคะเพื่อนฉะนั้นจับตาดูอนาคตค่ะเราไปดูอารมณ์นักลงทุนค่ะตอนนี้อารมณ์ช่วง1ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะของนะ Fear and Greed Index นะคะก็ยังอยู่ที่ระดับ 64 อยู่นะคะนักลงทุนยังไม่กลัวนะคะยังไม่เกิดความกลัวนะคะยังไม่ตก 50 นะคะเพื่อน เราไปดูข่าวนี้ค่ะที่มีการ นะเปิดอภิปรายด่วนนะคะชุมชนค่ะก็มีการแบ่งปันค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูชุมชนก่อนนะคะเพื่อนหลังจากนั้นเราจะไปดูข้อเสนอกันค่ะนะตอนนี้ค่ะนะเดวิดนะหรือโหนดตรวจสอบค่ะก็มีการแบ่งปันค่ะนะการรักษาสภานะคะก็พูดถึงการรักษาสภากฎหมายและการจัดตั้ง Luna Classic DAO บนเกาะนะเคแมนดูเหมือนจะเป็นการดำเนินการที่ถูกต้องเพื่อปกป้องเครือข่ายของเรานี่หมายความว่าท่านนี้เห็นด้วยนะคะนะก็มีส่วนหนึ่งเท่าที่ดิฉันไปอ่านคอมเมนต์ในข้อเสนอนะคะก็มีส่วนหนึ่งเห็นด้วยอีกส่วนหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยนั่นเองนะคะแน่นอนค่ะแต่ดิฉันเชื่อนะคะคะแนนสูงสุดมันอยู่ที่ปลาวาฬค่ะปลาวาฬในที่นี้คืออะไรโหนดค่ะนะเฉพาะโหนดก็ 4% เข้าไปแล้วนะคะและก็ประวานกระดานเทรดยักษ์ใหญ่ต่างๆค่ะนะถ้านะประวานใหญ่ๆเห็นด้วยข้อเสนอก็จบค่ะก็ผ่านนั่นเองนะคะเพื่อนในการโหวตนะคะอย่างท่านนี้ค่ะก็ดูท่านนี้เห็นด้วยนะคะว่าเป็นข้อเสนอเพื่อปกปักรักษานะคะเครือข่ายของ Luna Classic นั่นเองและก็เหมือนกับเป็นการรักษาสภาและการจัดตั้ง Luna DAO ขึ้นมาเพื่อดูแลระบบนิเวศหรือไม่นะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันค่ะส่วนนะคะท่านนี้ค่ะเป็นนักพัฒนาอิสระอาวุโสของ Terra C นะคะเขาก็โพสต์แบ่งปันเช่นเดียวกันค่ะว่าเอกสารการอภิปรายที่น่าสนใจจากดร.คิมค่ะเกี่ยวกับการจัดซื้อนะค่าคำปรึกษาด้านกฎหมายสำหรับ Luna Classic DAO นะคะก็คือ Luna Classic นั่นเองนะเขาพูดถึงฉันสามารถคาดเดาคำถามมากมายที่เกิดขึ้นที่นี่ ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยกับแนวคิดหรือไม่นะเข้าร่วมและให้คำถามที่สร้างสรรค์นะนั่นหมายความว่าเขาก็คงมองว่านะก่อนหน้านี้นะดร.คิมนะก็เพิ่งจะไปเปิด นะเขียนบล็อกโพสต์นะในทำนองว่าเขาจะนะ เป็นการนะ เหมือนกับ จะออกจากการนะเป็น ทีมนักพัฒนาอิสระก็คือออกจากการช่วยเหลือ Luna Classic นะคะในส่วนของ layer ที่ 1 นั่นเองเหมือนลาออกประมาณนั้นนะคะและอยู่ๆนะตอนนี้นะกลับนะมาเสนอข้อเสนอด่วนนั่นเองก็อาจจะเป็นประเด็นให้กับนักลงทุนบางส่วนค่ะที่ อาจจะสงสัยและ นะส่งเป็นคำถามนั่นเองเพราะมันใกล้ๆกันเลยนะเพราะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วช่วงวันพฤหัสนะเขาเพิ่งจะยื่นข้อเสนอลาเหมือน ไม่ใช่ข้อเสนอคือเพิ่งเขียนบล็อกโพสต์ว่านะจะไปทำงานในสิ่งที่เขาถนัดนั่นเองนะและวันนี้ก็นะช่วง24ชั่วโมงก็มาเปิดข้อเสนอก็อาจจะเป็นประเด็นนะคะแต่ดิฉันเชื่อว่าข้อเสนอนี้น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเพื่อนนะเพราะว่าวานประวานอาจจะมองในเรื่องของกฎหมายค่ะ คุ้มครองนักลงทุนหรือคุ้มครองเครือข่าย Luna Classic ค่ะจำเป็นต้องมีที่ปรึกษากฎหมายหรือไม่นะคะเรามาดูต่อค่ะอย่างท่านนี้ก็นะคะทวิตเช่นเดียวกันค่ะนะแต่ละคนที่ดิฉันนำมาส่วนใหญ่เป็น node นะคะ node นะผู้ตรวจสอบของ Luna Classic นะคะเพื่อนนะอย่างท่านนี้บอกว่าสละเวลาสักครู่เพื่อทบทวนแสดงความคิดเห็นนะข้อเสนอของอาโกล่าของดร.คิมนั่นเองเกี่ยวกับตัวแทนทางกฎหมายของ Luna Classic DAO นะคะเราเห็นพ้อง กัน กับเส้นทางนี้หรือไม่นะคะนะนี่ก็3คนไปแล้วนะคะนะส่วนท่านนี้ก็มีการทวิต retweet ของ Luna DAO นะคะเป็น ของ Luna DAO ที่หลายคนนะก็น่าจะเคยติดตามเขานะคะเขามักจะทวิตนั่นเองนะซึ่งเขาก็บอกว่าฉันเพิ่งเห็น Luna DAO นะในการทวิตเห็นด้วยกับนะการหาที่ปรึกษากฎหมายเพื่อนะมาช่วยเหลือนะคะเกี่ยวกับนะมา ชุมชน นะนักลงทุนอเมริกันนะอเมริกานั่นเองรวมถึงนะการลงทุนของ Luna Classic ค่ะนะนี่ก็คือสิ่งที่เขาแบ่งปันนั่นเองมาจาก Luna DAO ค่ะเขาก็มีการทวิตนั่นเองว่านะ pool เราเนี่ยต้องมีที่ปรึกษาต้องหาเงินนะคะเพื่อ ช่วยเพื่อจะตั้งมูลนิธิ Luna DAO ในการดูแลด้านกฎหมายและก็อาจจะเป็นครั้งแรกของเขาหรือไม่นะในการเหมือนว่านะเขาเห็นด้วยนั่นเองนะและเขาเนี่ยเห็นด้วยเนี่ยเขามีอำนาจโหวตค่อนข้างเยอะด้วยนะคะเพื่อนฉะนั้นถ้าเขาเห็นด้วยนั่นหมายความว่าหากมีการเปิดโหวตก็น่าจะทิศทางไปที่ดีค่ะเรามาดูข้อเสนอกันนะคะเพื่อนข้อเสนอเป็นยังไงนะคะข้อเสนอนี้ก็เหมือนกับเป็นการเปิดนะสภาแวดล้อมนะเกี่ยวกับเรื่องกฎระเบียบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะดร.คิมเขาก็อ้างนะ ที่ผ่านมาค่ะเรานะก็มีสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างที่เรารู้นะคะว่ามีเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเขาก็มีการเกริ่นนั่นเองนะเพื่อนว่านะLuna Classic เนี่ย เมื่อเร็วๆนี้นะคะเราขอคำแนะนำในสิ่งที่จำเป็นนะกับที่ปรึกษานั่นเอง ก็คือ Luna DAO Luna Classic DAO ต้องมีที่ปรึกษาทางกฎหมายเพื่อให้คำแนะนำแก่ผู้สนับสนุนหลักบางส่วนและชุมชนที่เกี่ยวข้องกับแนวปฏิบัติที่ดีและโครงการองค์กรขั้นพื้นฐานเพื่อให้แน่ใจว่าเราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในขั้นตอนที่ยังคงรักษาโครงสร้างระบบกระจายอำนาจค่ะหัวใจของเขานะคะ Luna DAO ก็คือเพื่อ เน้นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายดูแลว่านะคะดูแลโครงสร้างพื้นฐานสภาของ Luna Classic เนี่ยโครงสร้างองค์กร ขั้นพื้นฐานของ Luna Classic ที่กำลังจะทำกันการกระจายอำนาจต่างๆเนี่ยของเราเนี่ยมันเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่เนี่ยคือหัวใจหลักๆค่ะเพื่อน นะก็คือสิ่งที่เรากำลังทำสิ่งที่เรามีกันอยู่ตรงเนี้ยเราต้องการให้กฎหมายดูนั่นเองว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรากระจายอำนาจกันเนี่ยมันเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายหรือไม่นะคะเพื่อนเขาไม่สามารถที่จะตอบได้นั่นเองจำเป็นต้องให้ผู้เชี่ยวชาญผู้ที่มีความรู้เรื่องระบบบล็อกเชนค่ะกฎหมายที่มีความรู้เรื่อง ระบบต่างๆนั่นเองมาให้คำตอบค่ะในนี้เขาก็เลยบอกว่ากฎหมายที่เขาเลือกมาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบล็อกเชนสามารถให้คำแนะนำได้เพราะมีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับนะระบบเทคโนโลยีระบบโครงสร้างกระจายอำนาจระบบของโปรโตคอลค่ะนะก็มีประสบการณ์อันยาวนานนั่นเองเขาก็เกริ่นตั้งแต่เดือนพฤษภาในการหลุด repeg และนะมีการจัดตั้ง Luna Classic ขึ้นมาเขาก็เกริ่นและก็เริ่มมีการฟื้นฟูมีการจัดตั้งกลุ่มกันขึ้นมากระจายนะแยก Luna Classic ออกมาอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนดิฉันก็ข้ามไปก็แล้วกันนะคะและตอนนี้นะคะเขาก็เจอที่ปรึกษากฎหมายแล้วนะคะเขาก็แนะนำที่ปรึกษา นี้นะคะโดยได้ตอนนี้เขาก็มีการพูดคุยกับกฎหมายนี้มาตลอดค่ะแต่เขาทำให้ฟรีนะที่ผ่านมาก็เหมือนกับทำงานให้ฟรีนั่นเองนะคะและตอนนี้เขาก็มองว่าเราต้องจ้างที่ปรึกษากฎหมายนั่นเองโดยที่ปรึกษากฎหมายด้านนี้จะมาดูเรื่องนะทีมนี้เนี่ยจะมาดูในซึ่งมีประสบการณ์ในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิตอลนั่นเอง ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 ค่ะก็จะเป็นการมาดูภายในระบบนะจะให้คำแนะนำนะคะเขาก็จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการจัดตั้งมูลนิธินะคะเกี่ยวกับชายฝั่งที่มีความเกี่ยวข้องกับ Luna DAO นั่นเองพูดง่าย ต้องการจ้างที่ปรึกษากฎหมายเพื่อมาจัดตั้งมูลนิธิ นะของนะ Luna DAO ค่ะเพื่อมาทำงานดูแลชุมชน Luna Classic โดยมูลนิธินี้จะอยู่นะไม่ได้อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแต่เดิมเนี่ยนะจะอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาก็จะย้ายไปอยู่ ในประเทศอื่นค่ะนั่นก็คือในเมืองนะดิฉันไม่แน่ใจว่าเป็นประเทศหรือเป็นเมืองนะเพื่อนนะอยู่ใน ซึ่งอยู่ในชายฝั่งที่เกี่ยวข้องกับลูน่าซึ่งมีค่าใช้จ่ายประมาณนะ100,000นะเราจ้างนะที่ปรึกษากฎหมาย 20,000 และเราก็ยังจะมีจ้างที่ปรึกษาในการจัดตั้งมูลนิธินะคะในการทำมูลนิธิอีกเนี่ย อีกภายนอกที่ปรึกษาภายนอกอีก 100,000 หมายความว่าตั้งที่ปรึกษามี2ส่วนภายใน 20,000 ภายนอก 100,000 นะคะเพื่อนนี่ก็คือและเขาก็อธิบายค่ะที่ปรึกษา 20,000 ทำงานอะไรบ้างนะคะ1ให้คำแนะนำเกี่ยวกับขั้นตอนการจัดตั้งมูลนิธิเกาะนะมูลนิธิเกาะ เคแมนนะเพื่อเชื่อมโยงกับ Luna Classic DAO นะคะเพื่อนเป็นโครงสร้างที่ไม่มีเจ้าของซึ่งรวมความยืดหยุ่นของบริษัทนะ เหมือนกับ LLC นั่นเองเข้ากับผลประโยชน์ที่ได้รับความไว้วางใจนะคะแล้วก็ไม่มีเจ้าของมูลนิธินะคะไม่แสวงหาผลกำไรอะไรประมาณนี้ก็เหมือนมูลนิธิ 2 จะทำคำแนะนำเพื่อลดความเสี่ยงด้านกฎระเบียบสหรัฐอเมริกา 3 คำถามภาคสนามจากชุมชนลูน่า 4 จะมีการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อติดต่อกับสำนักงานกฎหมาย 5 รายชื่อคำถามที่ได้รับการคัดสรรจากชุมชนถูกเรียกร้องและนำเสนอต่อทนายความหากมีคำถามอะไรเขาก็จะไปถามทนายความนั่นเองนะคะ 6 ให้แนวทางสำหรับผู้รับเหมาที่ทำงานจาก การใช้จ่ายของชุมชนค่ะพูดง่ายๆจ้างที่ปรึกษาก็ทำงานภายในภายนอกด้วยนะคะนะนี่ก็คือ 6 ข้อหลักๆค่ะสำหรับที่ปรึกษา 20,000 ดอลลาร์ที่เราต้องจ่ายค่ะนอกจากนี้เขาก็ตั้งเป็นคำถามนะสำหรับอาจจะมีคำถามถามเข้าไปนั่นเองเขาก็มาตอบดิฉันคงไม่ได้อ่านนะคะส่วนค่าใช้จ่ายนะจ่ายให้กับบุคคลภายนอกค่ะนะ 100,000 บาทนะคะนะเขาก็พูดถึงสรุปกิจกรรมทั้งหมดที่ทำเสร็จแล้วในขณะนั้นและอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับนะรูปธรรมนะคะการมีส่วนร่วมในอนาคตค่ะเขาพูดถึงการมีส่วนร่วมในอนาคตหลังจากใช้นะคะ Retainer แล้วจะมี การร่างเอกสารเสนอเพื่อสรุปกิจกรรมทั้งหมดที่ได้ทำสำเร็จแล้วในขณะนั้นและอธิบายรายละเอียดที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นเกี่ยวกับ ขั้นตอนเพื่อช่วยให้การพัฒนาบล็อกเชนให้ก้าวหน้าในเวลาในการเสนอค่าใช้จ่ายนะคะนะนี่ก็คือสิ่งที่เขาอธิบายค่ะส่วน 100,000 เขาก็จะบอกว่าจ่ายอะไรบ้างนะเพื่อนดิฉันคงไม่ได้ไปอ่านนะคะยกตัวอย่างให้เห็น นะอย่างหนึ่งข้อค่ะรับคำแนะนำกฎหมายเกี่ยวกับโครงสร้างองค์กรในต่างประเทศค่ะนั่นคือข้อหนึ่งก่อตั้งบริษัทมูลนิธิเกาะเคแมนนะคะและนะมูลนิธิเทอร่าแกรสค่ะนะที่ตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกาก็จะทำดำเนินการจดยกเลิกด้วยค่ะและก็นะไปตั้งที่ใหม่แทนนะคะนี่ก็คือและก็รวมถึงการแต่งตั้งคณะกรรมการก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นการนะสร้าง พูดง่ายคือค่าใช้จ่ายในการจัดตั้งกระบวนการที่มันถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองกระบวนการเหมือนคล้ายๆบริษัทจำกัดทำให้มันถูกต้อง นะมีกฎหมายรองรับได้นะคะเพื่อนนี่ก็คือข้อเสนอค่ะนะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะดิฉันก็นำมาแบ่งปันนะคะเพื่อนดิฉันก็คาดการณ์ว่าข้อเสนอนี้ก็คงจะผ่านไปด้วยดีค่ะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะเพราะเขาก็นะเปิดด่วนและคงจะคุยกับกฎหมายเบื้องต้นและคุยกับปาวานเบื้องต้นแล้วนั่นเองดิฉันเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะส่วนใหญ่หากดร.คิมเขาเสนออะไรเนี่ยข้อเสนอเขามักจะผ่านและส่วนใหญ่ค่ะนะเขามักจะมีการคุยกันนอกรอบแล้วนั่นเองฉะนั้นข้อเสนอนี้ดิฉันก็เชื่อว่าเขาน่าจะคุยกับปลาวาฬหรือผู้มีอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังนะคะที่อาจจะถือเหรียญ Luna Classic จำนวนมหาศาลเป็นวาฬนะคะที่มีผลประโยชน์นะ อันดับต้นๆของ Luna Classic ค่ะก็อาจจะมีการคุยกันอยู่เบื้องหลังแล้วนะคะเพื่อนและเขาถึงเปิดข้อเสนอนี้ด่วนค่ะเพราะอะไรเพราะก่อนหน้านี้ดร.คิมขอตัวออกมาจาก Luna Classic นะคะเพื่อนและอยู่ๆก็มาทำข้อเสนอนี้ด่วนก็หมายความว่าต้องมีคนอยู่เบื้องหลังอยู่แล้วนะคะถ้าเราคิดแบบมีเหตุและผลค่ะอยู่ๆเขาคงไม่ทำแบบกระทันหันนะคะเพราะเขาดูแล้วนะถ้าหากเราไปติดตามบล็อกโพสที่เขาเขียนก่อนหน้านี้มันเหมือนกับเขาเนี่ยเบื่อการทำงานบล็อกเชนนั่นเองนะคะเพราะนะมันไม่ใช่งานที่นะเขาชอบนั่นเองเขาชอบนะเขาศึกษาค้นคว้ามาในเรื่องของ AI มาและก็จบด้านนี้มานะคะฉะนั้นเขาชอบแบบนั้นมากกว่านะคะนะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำเขานะน่าจะเบื่อและอยู่ๆวันดีคืนดีนะก็มาเปิดข้อเสนอด่วนอย่างนี้แน่นอนค่ะต้องมาจากปลาวาฬค่ะนะคนอยู่เบื้องหลังนั่นเองซึ่งเราไม่รู้ค่ะใครอยู่เบื้องหลังนะคะเพื่อน อาจจะเป็นโดคอหรือไม่นะคิดเล่นๆนะคะเพื่อนหรือปลาวาฬตัวใหญ่ๆค่ะที่มีผลประโยชน์กับ Luna Classic ค่ะและนะอยากทำให้มันถูกต้องกฎหมายนั่นเองเพราะนะหาก Luna Classic เครือข่ายเป็นอะไรขึ้นมาเขาจะสูญเสียอำนาจสูญเสียเงินค่ะเพื่อนสูญเสียนะ คือพูดง่ายๆค่ะเหรียญถือว่าเยอะแน่นอนมันก็ต้องเกิด ปัญหาตามมาค่ะนะ เรามาดูข่าวนี้ต่อค่ะนะข่าวอัปเดตเกี่ยวกับแพลตฟอร์มนะเกมค่ะที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ค่ะเขาก็มีการอัปเดตนั่นเองว่าตอนนี้นะคะเขากำลังจะมีการประชุมกับ node ตรวจสอบผู้มีอิทธิพลของ Luna Classic ค่ะเพื่อนะคะประชุมกันเกี่ยวกับการเตรียมที่จะเปิดนะ โปรเจกต์เกมใน Q ที่ 2 นี้ค่ะก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเดือน เมษายนนั่นเองนะคะเพื่อนและตอนนี้กำลังจะประชุมกันช่วงประมาณบ่าย 3 วันนี้นะคะเพื่อนวันนี้บ่าย 3 ก็คือวันที่ 26 ของโซนเอเชียนั่นเองนะคะฉะนั้นก็จับตาดูต่อไปค่ะเพราะเขาจะเปิดนั่นเองและนะการเปิดของเขามันจะช่วยนะเขาเรียกว่าลดอุปทานให้กับ Luna Classic ระดับไหนนะคะนี่ก็คือข่าวที่เขาแบ่งปันนะคะว่าเขากำลังจะประชุมกับ node ผู้มีอิทธิพลเรื่องเกมที่เขากำลังจะเปิดค่ะเพื่อมาช่วยนะระบบห่วงโซ่ระบบนิเวศของ Luna Classic และก็เป็น DApp นะคะมี2แอปแล้วที่จะเปิดในแพลตฟอร์มของ Luna Classic ก็คือมีแพลตฟอร์มนี้แพลตฟอร์มเกมค่ะและก็มีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือแพลตฟอร์ม DEX แพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนนั่นเองนะคะเราไปดูข่าวต่อมาค่ะข่าวนี้ก็ ข่าวต่อมานะคะก็เป็นข่าวเดิมเช่นเดียวกันค่ะที่เขาประกาศนะว่าเขา นะว่า Luna Classic Company นะเป็นทวิตของนะ Terra Classic Network ซึ่งเขาจะติดตามเกี่ยวกับ Network ต่างๆค่ะนะหรือติดตามการเคลื่อนไหวแพลตฟอร์มที่จะมาเปิดผ่านบล็อกเชน Luna Classic นั่นเองเขาก็ทวิตว่า Luna Classic Community วันอังคารที่ 28 นะคะที่จะถึงนี้นะก็คืออาทิตย์หน้านั่นเองนะคะ เวลาประมาณ 10 โมงนะเช้าจนถึงบ่าย 3 นะคะจะมีการประชุมไลฟ์สดกันนะคะแบ่งปันของนะแพลตฟอร์มเกมนะของ node นั่นเองการ run node นะคะซึ่งพวกเขา จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องเกมที่กำลังจะมาเปิดในบล็อกเชนของ Luna Classic และจะมาพูดคุยกับนะคะ node ตรวจสอบผู้มีอิทธิพลของ Luna Classic ค่ะนะก็คือนะ จะมาพูดคุยกับนะคะ Mister Model นะซึ่งก็เป็นผู้มีอิทธิพลของ Luna Classic ฉะนั้นเรารอจับตาดูต่อไปค่ะเมื่อเขาประชุมเขาคุยกันแล้วมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับ Luna Classic ในอนาคตหรือไม่นะคะเรามาดูต่อค่ะท่านนี้นะคะเขาก็มีการทวิตแพลตฟอร์มการเคลื่อนไหวนะเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม Luna นะ Terra Port นะแพลตฟอร์ม DEX นั่นเองนะคะก็ท่านนี้ก็เป็นผู้มีอิทธิพลนะคะและก็เป็น node ด้วยนะคะเพื่อน node ของแพลตฟอร์ม DEX ค่ะแล้วก็เป็นนัก พัฒนาอิสระนั่นเองเขาพูดถึงโปรแกรมนะของเขานะคะก็คือแพลตฟอร์ม DEX ที่จะนะ นะเป็นโปรแกรมอรรถประโยชน์ที่สามารถดึงดูดนะค่าธรรมเนียมจำนวนมากและสิ่งที่สามารถทำได้สำหรับ Luna ตอนนี้ค่ะ สมองของเรานะจะต้องโฟกัสมาที่แพลตฟอร์ม DEX ของพวกเขาค่ะ เพราะมันจะเป็นแพลตฟอร์ม DeFi นะที่จะเข้ามาดึงห่วงโซ่ Luna Classic ค่ะ มาช่วย Luna Classic นั่นเองนะให้ห่วงโซ่มีการใช้ประโยชน์มากขึ้นนะคะบล็อกเชนมีการใช้ประโยชน์ค่ะ และจะช่วยเผาทุกธุรกรรมเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆฉะนั้นจับตาดูต่อไปค่ะนะเราก็มาดูนะท่านนี้สุดท้ายค่ะนะก็มีการแบ่งปันนะคะนะว่า ตอนนี้ค่ะ Luna Classic เราจะเปลี่ยนโฉมหน้าเป็นนะคะเทคโนโลยีบล็อกเชนนะคะจากนะการเขียน blog post ของดร.คิมนั่นเองนะคะเขาก็นะเพิ่งทวิตช่วง 12 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะเพื่อนว่านะเรากำลังจะนะเปลี่ยนมาเป็นนะคะเรากำลังจะเปลี่ยนมาเป็นนะ ขออภัยนะ ข้อความของเขานะก็คือผู้ เราจะเปลี่ยนมาเป็นนะAI Luna AI นั่นเองนะฉะนั้น นะ เราจะเห็นนะปีนี้ค่ะ สิ่งที่เราจะเห็นนะคะที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ก็มีแพลตฟอร์ม DEX กับเกมและส่วนเป็นแผนการนะคะแผนการที่ต้องรอติดตามต่อไปนะคะเพื่อนต้องรอเอกสาร ที่ชัดเจนก่อนเราถึงจะนะคะ confirm ได้นะคะซึ่งเราต้องรอเอกสารนั่นก็คือ repeg ค่ะก็อยู่ระหว่างการเตรียมเอกสารของนะคะดันแคนอยู่นั่นเองตอนนี้ดันแคนก็อยู่ระหว่างทำเอกสารแผนการ repeg ค่ะก็คาดการน่าจะเห็นเดือนเมษายนนะคะเพื่อนก็คือเดือนหน้าเพราะในแผนเขาจะทำตั้งแต่เดือนนี้จนถึงเมษายนค่ะฉะนั้นน่าจะเห็นประมาณเดือนหน้าค่ะนั่นก็คือแผนของ repeg เราจะเห็นหน้าตานะคะเอกสาร repeg มาในเดือนหน้าค่ะส่วน AI ก็ต้องรอดร.คิมนะส่งเป็นเอกสารเปิดอภิปรายให้เราเห็นรูปร่างก่อนนะคะฉะนั้นตอนนี้ค่ะเป็นแค่แนวทางนะคะก็เรียกว่านะคะเป็นแนวทางที่ดร.คิมจะเอาไปทำนั่นเองแต่ดิฉันเชื่อว่าเขาน่าจะทำค่ะในอนาคตคงจะได้เห็นนะคะนะในแพลตฟอร์ม AI ค่ะนะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ Luna Classic เป็นการอัปเดตในวันนี้ค่ะเพื่อนก็เป็นการอัปเดตข่าวคาเป็นการอัปเดตข่าวสารของ Luna Classic สำหรับคลิปในวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนก็ขอให้ทุกท่านนะคะช่วงนี้ ตลาดยังคงผันผวนสูงข่าวก็มีทั้งดีและไม่ดีช่วงนี้นะคะสิ่งสำคัญใครเป็นนักถือค่ะควบคุมอารมณ์และความรู้สึกเราดีๆค่ะนะทุกสถานการณ์ของตลาดค่ะช่วงนี้ข่าวออกมาเยอะค่ะโดยเฉพาะเราลงทุนดิฉันก็เชื่อว่าเพื่อนๆคงไม่ได้ลงทุนแค่เหรียญเดียวฉะนั้นสิ่งหนึ่งเราจะเจอทั้งข่าวดีข่าวร้ายค่ะอารมณ์เราส่งผลต่อการลงทุนเราเสมอนะคะเพื่อนฉะนั้นให้มีสติไว้ค่ะนะ และสติของเราเนี่ยแหละ จะทำให้เราชนะตลาดไม่ถูกตลาดควบคุมอารมณ์เราได้นะคะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ฝากให้เพื่อนช่วยแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะนะชอบหรือไม่ชอบอย่างไรก็แนะนำแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ